ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับผมอีกเช่นเคย นี่ครับ ใส่เบ็ดทิ้งไว้ครับ มาลุ้นกันครับว่าจะติดหรือไม่ครับผม สับใส่หัวมันก็เอาละ
เบ็ดหลังพุ่นนะ
เออ เอาละ ดึงเบ็ดหลังพุ่นเอาละ ใส่ด้วยกันกะ
เออ ลักเดียว
เออ
ใส่ลักเดียว
มันเป็นหยัง ละหั้น ละหั้นก่อน เนาะ ละหั้นก่อน อันนั้นมาอยู่ปื้นมุ้น
เบ็ดหลังนี้ออก
อ่อนเนี่ย มันก้องขี้ดินนั่นนะ เออ เอาละ ขุดตัวนี้พอละ ไปจอกไปเด้อ ไปจอกไป
ขอมันถึงย้อนทับ
มาทับอยู่เนี่ย เออ ไอ แต่ไอเฮ้ย
มันลวกกระจายหมูนี่ นี่นะ ลวก
เออ เดี๋ยว บ่ต้องถอดออก บ่ต้องถอดออก
มันลวกกระจาย นี่ที่มันติดมัน
ติด ติด ติด
เดี๋ยวก่อน
ติด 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 อยู่เนี่ย อยู่เนี่ย ติด 100% ก้อย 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 ติดกะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แอมดีติดเด้
ติดกะ กะน้องจักมันขยุก ขยุกมา
มันกะ
เออ
มันจัดบอมแล้วอัน <laughs> อันกะจัดบอมแล้ว <laughs> ถ้าติดนะ
อ่ะ ติดกะ
ถ้าติดก็เหลียคูกัน
ฮัลโหล โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าแล้ว ติด
บิดที่หมาแล้ว
นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย เจาะ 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 ไปเจาะ ไปเจาะ ติดแต่เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห
ห้ามไปไหนก็เดี๋ยวก็บ่เอา
<laughs> ห้ามไปไหนอะ โอ้ ห้ามตื้น ห้ามตื้น ก่อยแค่ออก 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 อย่าตื้นนะจ๊ะ อย่าตื้นนะจ๊ะ ไกล
จะหางไฟ
ไหนวะล่ะ โอ้
ใหญ่กว่า ใหญ่เหลือเตียวขุดกันนะ
โอ้ ใหญ่เฮ้ย นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ มันติดกว่ากลางเฮ้ย
ติดกลางตัว ดึง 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 ดึง
โอ้ เดี๋ยวใส่ไว้ให้มันหลุมก็พอแล้วบ่ขุดนะ
ไหนอยู่ไหน
บดนั้นหลุม
มา เอาปุ้นมา เอาตังก้นมา เอาตังปุ้นมา เออ มา เอาน้อง นี่ครับท่านผู้ชม ตัวแม่ เอาละ มันมีนม นี่ครับ เลี้ยงมาได้ เลี้ยงมาได้ นี่ครับ ได้แล้วครับผม ได้หนึ่งตัวแล้วครับผม นี่ครับ ใส่เมื่อวานครับ ตัวใหญ่มากเลยครับผม ไหนล่ะ มีแหนมก็ พุ่นกะ
คนน่าจะว่าได้
มันโยนก็ โยนก็
ก็ได้คุดคูอ่ะ เนี่ยมันได้
ฮัลโหล
ใส่สองหูเนาะ ใส่ไว้กะ
ลาเบ็ดมาวะ
ก็เบ็ดสองหลังนี่ก็พอกะ
สองหลังนี่ ตีติดตู้นี่นะ
เดี๋ยว
แล้วจะไปโปดจะได้อะ
มีดปัดโอ้โห ใส่สองหูสอง
ขุดบ่อัน ขุดบ่ละ ขุดบ่
แล้วก็ทั้งนะ
เข้าผมไปย่างไก่ฮะ นี่ครับนี่สองรูครับผมเดี๋ยวจะใส่ครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัว ตัวนี้น่าจะ ครึ่งกิโลได้ครับผม นี่ครับวิธีการใส่เบ็ดครับผมใส่เบ็ดตุนครับ
โอ้ มอยละ
มันจะเป็นยังซุกเข้าไปเลย
ล่างแต่ว่าสมพอกูเตี้ยไปได้ล่างเนี่ย
น่ะ
นี่เขาล่างแต่ว่าน้ำนี่ก็ไม่ได้มาเนาะ
มี ใส่เตะนี่มันยัง มันสาบเปลี่ยนมันถึงออกมาฟุดฟูฟุดฟูนี่ครับแย่เข้าไปในรูเลยครับ มันมีกี่รูก็แย่ไปตามนั้นเลยครับ
ขึ้นมาเดี๋ยวไหม
<laughs> เดี๋ยว
โอ้
ครับเอาใส่ครับ
นี่ก็รักนะ
น้องอยากจะไปหูเหรอนี่ครับเสียบครับ เอาละครับเสียบมันจะมีบ่วงครับนี่ครับ แล้วก็ตอกลงไปครับผม นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ พรุ่งนี้มาลุ้นครับ เนี่ยปกนิดหน่อยครับ
หมา
เดี๋ยวเจ้าหมาเอาไปกินครับ
หมานะ
หมาเยอะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทุกคน